สวัสดีค่ะ ได้เวลาเปลี่ยนที่นอนอีกแล้วค่ะทุกคน
สนามบินวันนี้คนเยอะมากที่มายอร์กาค่ะ
ตื่นแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ตีสี่เลยนะคะทุกคน flight เราวันนี้เจ็ดโมงครึ่งค่ะ จากสนามบินดุสเซลดอร์ฟนะคะทุกคนประเทศเยอรมนี เราจะมุ่งหน้าไปที่เกาะมายอร์กาของประเทศสเปนค่ะ ระยะเวลาในการบินก็ไม่นานนะคะ สองชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ เก็บภาพบรรยากาศดวงอาทิตย์ขึ้นที่ลานสนามบินค่ะ ที่ดุสเซลดอร์ฟมาฝากนะคะ แต่เช้าเลยตอนนี้เจ็ดโมงเกือบจะครึ่งแล้วค่ะทุกคน วันนี้นั่งรถออกมาไกลมากค่ะทุกคน เครื่องลำใหญ่เหมือนกันนะ ผู้โดยสารเต็มลำเลยนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เด็กๆที่ยุโรปเขาปิดเทอมกันค่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็เลยเอาช่วงนี้ก็ลางานเที่ยวกันเลย ขึ้นเครื่องได้ เครื่องยังไม่ออกค่ะทุกคน นั่นก็หลับหลับแล้ว ตื่นขึ้นมาก็คือเครื่องกำลังจะลงค่ะ มายอร์กาเป็นอีกหนึ่งเกาะที่ใหญ่มากของประเทศสเปนนะคะทุกคน นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็นที่แนนเห็นนะ เป็นชาวเยอรมันค่ะ
ยิ่งออกมาข้างนอกเหมือนเดินอยู่ย่านสยามเลยค่ะทุกคน คนเยอะมาก
ตอนที่ขึ้นเครื่องก็คืออากาศหนาวเย็นนะคะ มาถึงที่นี่ก็เหมือนอยู่คนละโลกคนละ
มารับรถรถรถ
มันก็คนละประเทศอะเนาะ แต่ก็แค่สองชั่วโมงเองค่ะ ลงเครื่องได้ออกจากสนามบินที่นี่ก็คือร้อนค่ะทุกคน ได้รับรถแล้วค่ะ รับรถเสร็จก็ขับมาประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ มาที่พัก มาเจอใคร มาเจอเจ้าของวันเกิดค่ะ คุณเดิร์กแล้วก็คุณซิโมนานะคะ เขามา flight ก่อนพวกเราหนึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน มาเจอกันที่ซูเปอร์ เขาจะ check out แล้วหนึ่งในยะที่พวกเรามาที่นี่ก็คือมาวันเกิดคุณเดิร์กด้วยค่ะ
อีก ที่สเปน
ค่ะทุกคนของเขาสดมากๆ แนนชอบแนนปลื้มมากเลยกับอาหารเขาที่นี่แล้วก็ผลไม้ด้วยนะคะ มาทีไรก็ต้องถ่ายตัวนี้ค่ะ ขาหมูเห็นไหมคะที่ห้อยๆแขวนๆนั่นน่ะ ของขึ้นชื่อของเกาะมายอร์กาเลยนะคะทุกคน แต่แนนไม่ทานค่ะ มันกลิ่นยังไงก็ไม่รู้ ยังไงมันก็เป็นของดิบอยู่ดี นี่ค่ะทุกคน อยู่ทางเหนือของเกาะมายอร์กานะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ ติดทะเลด้วยนะ มาถึงก็บ่ายโมงยังเช็คอินไม่ได้นะคะ ต้องรอเช็คอินบ่ายสอง ก็พากันเดินออกมาหาอะไรทานกันค่ะ ได้เป็นสปาเกตตี้ทะเลนะคะทุกคน คลิปหน้าจะพาดูห้องพักนะคะ สวัสดีค่ะ